สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ใกล้ชิงแชมป์โลกเข้ามาทุกทีแล้วครับ งานนี้ FIVB ไม่พลาดที่จะโปรโมทการชมออนไลน์ในช่องทางในแอปของเขานะครับ ซึ่งคนไทยของเราแน่นอนว่าชอบดูวอลเลย์บอลกันมากมายอยู่แล้ว ล่าสุด FIVB ก็ได้โปรโมทแอปการดูออนไลน์ชิงแชมป์โลก โดยการเขียนแคปชั่นเป็นภาษาไทยเลยนะครับว่า คุณสมัครหรือยัง ทีมชาติไทยกับการตามล่าชิงแชมป์โลก พร้อมกับขึ้นรูปของสุภัตตานะครับลิเบโรคนเก่งของเรา ซึ่งในรูปก็จะมีสุภัตตายืนเคียงข้างคู่กับยูจิ นิชิดะ คนเก่งทีมชาติชายของญี่ปุ่นนะครับ สาวไทยของเราเตรียมเป็นที่ถูกจับตามองของสื่อต่างประเทศอีกแน่นอนครับ